สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องพัสลาสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องพัสลากะสิพาพ่อแม่พี่น้องนะไปหาหน่อไม้เนาะ หาหน่อไม้ไล่เนาะ อันนี้ก็อยู่สวน สวนกับสวนเขาเนาะ ลักเอา อย่าปาก อย่าปาก กับสวนอันป้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหาอยู่นาเพิ่นบ่หลายแฮงกอหน่อไม้ไล่เนาะ อยู่บ้านสองกอก็บ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้อง สิหาหน่อไม้อันอื่นตื่มพร้อมเนาะ แต่ว่าบ้านน้องพัสลานี่ หน่อไม้ไผบ้านยามนี่หลายแฮงพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงเพิ่นสิกินเนาะ เฮาก็ไปหากันเลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ก็สิมีแหนง แหนงน้อยๆ เนาะ น้องโสมก็ถือตาถ่านี่เด้อ มากับน้องโสมพ่อแม่พี่น้อง มากับน้องโสม อย่าเฮ็ดเด้อ คันคายหลายเด้ นี่เนาะ หน่อไม้ แกงหน่อไม้มื้อนี้ สิไปหาหน่อไม้ไปแกงหน่อไม้ไล่ นี่เนาะ หน่อแหนงกะสิมีแบบนี้แหละ ถ้าหั้นแหละบ่ต้องมา ก็อย่าบ่ต้องมา มันหก มากับน้องโสมแสง หน่อไม้กะเพิ่นกะสิออกแบบนี้เนาะ นี่ เอามาไว้พี่น้อง บัดนี้ก็สิมาเอาหน่อไม้
เอาไม้
เออ เอาหน่อไม้
นี่เอาไม้
เอาหน่อไม้เนาะ ถ้าเฮาบ่อัดคลิปเพิ่นก็สิเว้าว่าสบายดี สบายดี นี่ หน่อไม้ไล่ สบายดีดู เพิ่นอายกล้อง มาไว้ <laughs> สบายดีจ้า สบายดีจ้า เว้าดู อ้าย อย่าลากเล่นแม่ง สบายดีจ้า เข้ามาเบิ่งน้องโสมหลายๆ เด้อจ้า เว้าดู เข้ามาเบิ่งน้องโสมหลายๆ สบายดีจ้า อุ้ย พุงมา สบายดี ลองเบิ่งดู สบายดีจ้า สบายดีจ้า เพิ่นบ่เว้า พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้กะเป็นแหนงแบบนี้แหละ สิมีแต่หน่อแหนงเนาะ มากับน้องโสม น้องโสมให้อยากมาหาเอาหน่อไม้ ก็เลยพามา อ้าว พามาเลยโตให้ ให้อยากไป นี่เนาะ หาหน่อไม้ไล่ นี่ แหนงกะแหนงบ่ใหญ่เนาะ หน่อไล่จะหน่อยสิปอก คันคาย ก็มีอยู่เนาะ แหนงกัน <laughs> แหนงหน่อไม้ลักเอา ว่าซั่น อย่าบอกไผ อย่าบอกไผ น้องโสมค่ะ ไปยังนะน้องโสม กะสิมาสอมเนาะกับน้องโสม นี่ยืนนั่ง นั่งลง นั่งลง หน่อไม้ก็ได้หลายเติบ หลายเติบอยู่ ผู้ไปนั่งผู้ไป โอ้ เออ ยืนนี่แล้ว หน่อไม้ไหลเนาะ ได้หลายเติบอยู่พ่อแม่พี่น้อง หน่อไหลแกงแซ่บแซ่บ แกงแซ่บแซ่บ หอมๆ ใส่ผักแยงเนาะ แต่ว่าได้บ่หลายปานใดกะสิไปหาเพิ่มใส่ จัก อย่าจับ อย่าจับ มันสิคันคาย แบบ อันนี้กะอยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้เฮือนน้องพัชรานี่ บ่ได้ไกลปานใด ใกล้ๆ นี่ แกงหน่อไหลเนาะ มากับน้องโสม หักเอากะหน่อไม้ยามนี่กะ สองกอกะสิบ่หลายปานใดเนาะ แต่หน่อไม้บ้านกะหลายเนาะ แต่น้องพัชราบ่ได้หักเอาไทบ้าน หน่อไม้จ้า เว้าดู หาหน่อไม้ เว้าบอก FC บอกมาหาหน่อไม้ซอยแหน่ หาหน่อไม้เด้อ ว่าสิดูอีนาง เฮาไปหาหน่อไม้เนาะ เฮาก็ไปหาหน่อไม้ มาหาหน่อไม้เด้อ เอิ้นดู <laughs> มา มา ยังๆ มา เว้าแฮง เอิ้นนั่นแฮงไว้
มามี
เออ เอิ้น FC เอิ้น FC มาหาหน่อไม้ไว้ มาหาหน่อไม้เด้อ บอกดู
มาเด้อ
มาแกงกินว่าสิ
มาแกงกิน
แซ่บๆ
แซ่บ
กินกับน้องโสมเด้อ
กินน้องโสม
กินกับน้องโสมคนสวย บอกดู
น้องสวย
สวยอีหลีเด้อจ้า
สวยอีหลีจ้า
น้องโสมสิพาไปหาหน่อไม้ กับไผ กับไผ กับเอื้อยพัชราคนสวย เอ้ย เว้าเองเลย เว้าดู เว้าเป็นอยู่กับจักเว้า ไปหาหน่อไม้ เฮ็ดหยังนะ อันนี้ก็สิเป็นสวนกกเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออ หลายคนก็สิบ่รู้จักว่า เออ กกแม่นหยังเนาะ แนวตำสาดหั้นนะ หน่อไม้ไล่เนาะ กินแซ่บๆ นัวๆ เฮากะซ้อมเอาก่อน นี่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นบวบ ต้นหมากบวบ หมากเพิ่นกะดกเนาะ นี่ แถวนี้ก็สิมีเนาะ ผู้แถวนั้นกะ แต่ว่าเฮือนน้องพัสลาก็มีเนาะ ก็เลยสิบ่เอา ถ้าเอาบ่ถึงเฮือนน้องพัสลาสิมาเอา สวนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เนาะ หน่อไม้อันใหญ่นะคะ นี่เนาะ อันนั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง หน่อบักใหญ่นะคะ เป็นแสงแดดแล้วเพิ่นตอบ พ่อแม่พี่น้อง กอหน่อไม้ก็สิหาหน่อไม้บง หน่อไม้ไผบ้านเนาะบัดนี้ ค้นหา ค้นหาก่อนอยู่ ยามนี้หน่อไม้นี่ก็สิมีเนาะ น้องพัสลาก็เห็นแล้วหน่อใหญ่เติบ ว่ายอดมันคนก็เกาะอยู่เนาะ หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้อง สมคนงามพ่อแม่พี่น้อง กะมาหาหน่อไม้เนาะ กะเห็นหน่อไม้ หน่อบักใหญ่หนึ่ง ของเฮากับน้องส้มบ่ ใครเห็นน้องส้มบ่ น้องส้มเห็นหน่อใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้อง กะหน่อไม้นะกะบ่พอแกง กะสิมาเอาหน่อ นี่เนาะ แหนงหน่อ หน่อไม้ไผบ้านยามนี้ <coughs> คนกะหาเนาะ มื้อนั้นหลายๆ อ่อน อ่อนแฮง บ่อนหั้นคนหาหลาย มื้อน้องพัสลาเห็นหลายๆ หน่อ ปิดเอาบวบในนี่เนาะ เอาอันใดดี เอาหมากใหญ่เนาะ ผู้จัง นี่ เก็บหมากบวบก่อน นี่เนาะจ้ะ นี่เนาะ หมากบวบ เฮาก็ปิดเอาหมากบวบพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้หน่อไม้ตามที่ต้องการเลยเนาะ ก็ตัดภาพมาใส่การปอกเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไผกับไผพื้นเนาะ แล้วก็ โอ้ย เสียงก็อยากให้แม่ แล้วก็หน่อก็ได้หลายเติบ หลายเติบอยู่ได้ หน่อไผ่บ้านกับหน่อไร่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเฮาก็สิเอาเกลือใส่เนาะ เพื่อว่าให้เป็นการที่ให้หน่อจืดไวเนาะ มือก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาตอนน้อยเฮาก็ต้องได้ล้างอยู่ดีเนาะ ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບັດແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງຂັ້ນຕອນກັນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍມີໝາກບວບ ເຄື່ອງແກງໄປໃສ່ເນາະ ອັນໂຕທີ່ວ່າໝາກກະທິນ ແລ້ວກະພວກຜັກຂະແຍງເຮົາກໍໄດ້ເກັບແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຊິເກັບໝາກແຂ້ງໄປແກງໃສ່ແຊບໆໂລດ. ເກັບໝາກແຂ້ງມາກັບນ້ອງໂສມ ກໍຊິບໍ່ໃສ່ຫຼາຍເນາະໝາກແຂ້ງ. ແລ້ວກໍຊິມີພວກໝາກຖົ່ວພູເນາະ ກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້ ຈັກໜ້ອຍເຮົາຈະຊິໄດ້ປິດໝາກຖົ່ວພູ ນີ້ເນາະຈ້ະ. ຫາເກັບເອົາໝາກທີ່ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ ກໍຊິເປັນພວກໝາກພິກດິບບໍ ປົນກັນເນາະ ຈັ່ງແຊບ ແຊບໆ ນົວໆ ເລີຍ ສຸດສີມືໂລດນະ. ນີ້ ໝາກກອງພິກເພິ່ນກໍສູ້ຊີວິດແຮງນ້ອຍໆນະ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເອົາໄປຕື່ມໝູ່ຕື່ມຄູ່ວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ກະເພິ່ນເອົາມາແຕ່ປະເທດໄທພຸ້ນເນາະ ຈັກໝາກຫຍັງແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າທອດນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໃຜຮູ້ຄອມເມັນບອກແດ່ ຄືດົກແຮງ. ຈັກໜ້ອຍເຮົາຈະຊິມາເກັບເອົາເນາະ ເຮົາກໍຊິເອົາມະເຂືອໄປນຳຈັກສອງສາມໜ່ວຍ. ມາໃສ່ບາດແກງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິມີໝາກບວບ ແລ້ວກໍຜັກ ແລ້ວກໍຊິມາປຸງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂຕຄວາຍກໍເຕັມຢູ່ ແດກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ແລ້ວແຫຼະເນາະ ລົງໄປຈັກສອງສາມໜ່ວຍ. ມີໝາກແຂວ້ງນຳຈັກສອງສາມໜ່ວຍ ໃສ່ເບິດ ມີຫຍັງກໍໄດ້. ເຮົາກໍໃສ່ໝາກບວບລົງໄປເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາຜັກຂະແຍງແລ້ວກໍຊິຜຶກລົງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຕັດຕໍ່ມາທີ່ພາບພົດ ໝໍ້ພົດເດີ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິແກງໄປນັ້ນໂລດ ໝໍ້ພົດ. ຖິ້ມຜັກຂະແຍງລົງ ໃກ້ຊິປົງເນາະ ຊີມລົດຊາດ ມັກແນວໃດກໍເຮັດ ມັກຈາງເຮັດຈາງ ມັກເຄັມເຮັດເຄັມ ມັກນົວເຮັດນົວ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິປົງລົງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕາກໍເປັນຕາກິນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ. ມາເດີ ມາເດີ ມາກິນເຂົ້າເນາະ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນ.
ກູເດີ ຈະໃຫ້ກູໄດ້
ເປັນພຽງ ມາຊີມມາແກງໜໍ່ໄມ້ນຳກັນ.
ເຊົ້າອັນນີ້ແກງໃສ່ມື.
ແຊບເນາະ ໝາກກະທິນພ້ອມເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ເຂົ້າອີ່ຫຼີນີ້ ເອົາ ກູຈະໄປໃສ່.
ເອົາຕົວຜູ້ພ້ອມ. ເຮົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກະມາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຂອງເຮົາເອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ พ่อแม่พี่น้อง กะสิแดดๆ นี่เนาะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกับน้องพัสลาใหม่ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องพัสลาเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของน้องพัสลา สุดท้ายนี้น้องพัสลาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี